เดี๋ยวผู้พันฟ้าเก่าเลยผู้ยินดีต้อนรับผู้พันฟ้ากับพี่เอกนะครับ พี่เอกแล้วก็น้องนง น้องจอย น้องแม็กครับ วันนี้มาอะไรผู้พันผู้พันเอาผู้พันเก่าน้ำไหนนะครับ
ว่าว่าใส่กล่อง
เอาบอกเจ้าหน่อย
จุดประสงค์ในโลกผู้พัน
วันนี้
วันนี้ตั้งใจจะมาคารวะขอ
พรแม่
รับพรจากคุณแม่พร้อมทั้งขอเขาเรียกว่าบ้านเราเรียกว่าขอขมาลาโทษในสิ่งที่ลูกหลานได้ประพฤติปฏิบัติตัวและก็ล่วงเข้าล้ำกำเกินในสิ่งที่ลูกๆหลานๆได้ทำไปไม่ว่าเจตนาดีก็ดีหรือว่าเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดี
นั่นแม็ก
ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการก็ดีนะครับ ก็จะขออโหสิกรรมจากคุณแม่เป็นอันดับแรก
เก็บภาพนิ่ง
แล้วก็จะให้คุณแม่ได้
มาแม่หมอนั่น
อำนวยพรให้ลูกให้หลานนะครับ
บ่มีเสือนุ่งนุ่งเสือเขา
ต้องเสือต้องเสือมันค่อยเท่
อ่ะก็น้ำกันเด้อบัดนี้เด้อตั้งนะโมตามจบพร้อมกันเอานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มาตาปิตุเล
ตาปิตุเล
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ภวารตเย
ภวารตเย
นัคตัง
นักตัง
สัพพัง
สัพพัง
อปลาทัง
ปราทัง
คุโนพันเต
ตุโนพันเต
ทุติยัมปี
ทุติยัมปี
มาตาปิตุเล
มาตาปิตุเล
มาเทนะ
มาเทนะ
ทวารตเย
ปวารติเย
นัคตัง
นักตัง
สัพพัง
สัพพัง
อปลาทัง
ปราทัง
สัมมะทุโนพันเต
มัทุโนพันเต
ตติยัมปี
ตติยัมปี
มาตาปิตุเล
มาตาปิตุเล
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารตเย
ปวารติเย
นัคตัง
นักตัง
สัพพัง
สัพพัง
อปลาทัง
ปราทัง
สัมมะทุโนพันเต
มัทุโนพันเต
ข้าแต่บิดามารดาผู้เจริญ
ข้าแต่บิดามารดาผู้เจริญ
ลูกหลานขอขมาลาโทษ
ลูกหลานขอขมาลาโทษ
ในสิ่งที่ลูกหลานประพฤติปฏิบัติตน
ในสิ่งที่ลูกหลานประพฤติปฏิบัติตน
ในการล่วงล้ำก้ำเกิน
ในการล่วงล้ำก้ำเกิน
ด้วยเจตนาก็ดี
เจตนาก็ดี
ไม่ได้เจตนาก็ดี
ไม่ได้เจตนาก็ดี
ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการก็ดี
ความรู้เท่าไม่ถึงการก็ดี
ลูกหลานขอขมาลาโทษ
ลูกหลานขอขมาลาโทษ
ขออโหสิกรรม
ขออโหสิกรรม
ต่อคุณพ่อคุณแม่
ต่อคุณพ่อคุณแม่
ในโอกาสวันปีใหม่ของไทย
ในโอกาสวันปีใหม่
ลูกหลานขอพร
ลูกหลานขอพร
จากคุณแม่
คุณแม่
ในโอกาสเดียวกันนี้ด้วยเถิด
โอกาสเดียวกันนี้ด้วยเถิด
สาธุ
ทีนี้ที่ลูกขอมา แม่ เตรียมให้ลูกหมดแล้ว ทุกอย่างเจตนาหรือไม่เจตนาตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ หลงลืมหรือไม่หลงลืม แล้วสิ่งใดที่ลูกประพฤติปฏิบัติมาถ้าลูก หลงลูกลืม ก็สิ่งเหล่านั้นก็ขอให้ละลายไปหมดเลย สิ่งไหนที่ลูกต้องการที่ลูกทำมาประพฤติ <coughs> ปฏิบัติกับครอบครัวและสังคม ขอให้ลูกได้ทุกอย่าง ลูกมาขอพรไม่ได้ให้แต่พรแม่ให้บารมีลูกด้วย ขอให้ลูกทุกคนต้องตั้งใจต่อไปแม่ก็จะแปดสิบแล้ว ไม่ใช่ว่า มาปีไหนมาวันไหนก็จะมาพูดแต่เรื่องเก่าๆเดิมๆไม่ใช่เราก็เปลี่ยนแปลง ลูกก็เตรียมลูก ทำดีทุกคน ยังไงยังไงก็ต้องเพิ่มและได้เพิ่มทุกคน ต้องมีครูบาอาจารย์แล้วแม่ก็เรียนจากครูบาอาจารย์ แถม ยังมีอย่างน้อยๆเรามีศีลห้านั่นนะต่อไปขอให้ลูกทุกคนเจริญเจริญอยากได้อะไรก็รำลึกถึงเป็นคนดีแล้วสิ่งไหนที่ว่าแม่ว่าไม่สมควรลูกก็ ถอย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 สักหน่อยนะลูกนะสาธุคุณครูบาอาจารย์ให้ลูกกาสง
อ่า
พันฟ้าก่อนเลย
เอาพาส่งคุณแม่ก่อน
จะเอาอะไรมาลองจะเอาอะไรมาลองนะ
มาลองเราก็ลองเราก็ลองเนี่ยอยู่รอดถึงเรื่องนี้ก็ลองลองเนี่ย
อ่ะเอาใส่นี้เลย
เดี๋ยวขออนุญาต
เอาพันฟ้าก่อนเลยเพื่อน พันฟ้ากูนั่งเลย
เออขอให้ลูก ให้เป็นแถวหน้าลูกให้เป็นผู้นำขอให้ลูก ทุกปีทุกชาติทุกปีทุกเดือนขอให้ลูก มาเจอแม่ขอให้ลูกมีแต่ความสุข ความสบายให้ชุ่มเย็นชุ่มเย็นส
อ่ะนี่จับ
เอา
าธุ
มาต่อ
มาอีกมา
เอาพี่เอกมา
อืม
มาปิดไป
ใกล้มาขอพรคุณแม่
จ้าขอพรได้บารมีไปด้วยลูกอยากให้ลูกอยากได้อะไรให้ลูกได้เด้อสาธุ
อ่ะผมอยู่ อ่ะแม่สุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นหนุ่มโพลมไส้กันลูกโดนโดนนานๆที่จะมีผู้เกลือเขามาซอยกู
หันไปทางแม่มึงมันมากู
เนี่ยนะ คือข่าว
ขี้ดื้อ
ไม่ใช่ทำเล่นนะอย่าคิดว่าทำเล่นนะ
แข็งแรงแข็งแรง แข็งแรงแข็งแรง
แม่ครับ
รอบ สิบสองเดือนปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งไม่ใช่ทำ
ครับ
บอสองสอง
เล่น
ขอให้แม่
ปีหนึ่งสองเทือวันแม่นะพ่อวันแม่ก็แบบนี้แหละเพื่อน
สุขภาพดีๆ
จ้า
แต่เกิดมาผมบ่เคยมีเมีย
โอ้มีอยู่
ไม่งั้นกูว่าได้ถามเรื่องนี่เมีย
มันเป็นประโยคบอกเราแม่
อยากได้ก็ต้องทำตัวดี จะเลี้ยงเขาได้ไหมถ้ามีเมียแล้วมีลูกไง เราอยู่กับสังคมไหนลูกเราก็ต้อง ต้องเป็นคนดี มีความดีนะแลกขนมได้กินหมดทั้งโลก
อ่าอีละ
ให้แม่สุขภาพแข็งแรงนะคะอยู่กับลูกกับหลานไปนานๆ
สาธุ สาธุ สาธุสาธุ
เกี่ยวแล้วเนาะชั่วดา
สาธุให้เป็นลูกแม่
ไปน้อง
เกี่ยวจะลาลูกคิดดู
ไปน้องเมืองที่นี่คนสุดท้ายละ
อ่ะ
มึงพาจำแรงอ่ะ
ได้
มึงพาจำแรงอ่ะ
สิบ่บาปบ่พาไปไหวยุ่ม
นั่น บอกว่าพอแล้วพอแล้ว
พระนอกเครื่องแบบ
คำคำที่พูดเล่นบางครั้งก็ไม่เหมาะเราก็ไม่ต้องพูดนะลูก
ครับ
พูดลวงพูดเลยกับอดีนะอันนี้เขามีขันหาขันหาอยู่ในใจมันแหละในมือสิบ
เข้าใจว่าอ้ายเข้าใจ
เข้าใจ
มือหานิ้ว
ว่า
ใจอยู่
จ้า
พูดจริง
จ้า
ๆ เมื่อกี้บอกแม่บอกว่าอยากได้เมียน่ะ
จ้า
ผมไม่ได้
เอา
เป็นคนดี
อวยพรให้ไง
เดี๋ยวสิหาให้เศร้ากินเหล้าขาวมากินเหล้าสีไป
กับครอบครัวแล้วก็สังคมนะลูกนะจ้า
พอ
ให้ลูก
ได้
ลูกเคย
เดี๋ยวติดต่อให้ไป
มีเงิน ลูก
แน่ใจ
เคยหลักไหลมาเงินไหลนองทองไหลมาทุกคนขอ
เศร้ากินเหล้าขาวกัน ปรับผมโกนผม
อ่าสาธุแม่
ได้ทุกคน
มันมันมัน